คนเจอไหมนั่นที่ผมบอกอ่ะมันสะดุดตาผมตรงตอไม้ตอนั้นนะ เออ ใช่คนเดียวแบบที่เขาเล่าสู่
ผมมาหาลุงนี่แหละ
ทำอะไรทำอะไรพี่
อะไรลุง
มาทำอะไรพี่
ผมมาหาลุงไงที่มีเขาเล่าสู่กันอะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกคนเลยนะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับ วันนี้ผมจะ ไปตามหาห้วยแห่งหนึ่งนะ เป็นที่มีต้นไม้หรือรากไม้นะ เยอะเลยนะ เพราะว่ามันมี การเล่าสู่กันมาว่า เจอชายคนหนึ่งนะ มีลักษณะผอมซูบ ตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าเขาเล่ากันมาว่ายังอยู่ที่ตรงนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ และยังไม่มีใครรู้ด้วยว่าที่มาที่ไปเนี่ย ของชายผมขาวคนนั้นอะ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ ก็เลยนะ เพราะว่า ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายที่ตรงนั้นนะ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะ เข้าไปดูนะว่าเขายังอยู่ที่ตรงนั้นหรือเปล่า ว่าเขามาอยู่ที่นี่เขาต้องการอะไรหรือเปล่าที่มาอยู่ที่เนี่ยนะ หรือเขาไม่มีที่ไปเขาเลยมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันเนี้ยเราไป ดูกันว่าเขายังอยู่ที่เดิมกันไหมไปทุกคนเดินทางกัน
ไปทุกคน เดินทางกันต่อเลย ผมหาทางไปอยู่นะตอนนี้ แต่ ผมไปถึงเนี่ยผมก็ต้องข้ามน้ำไปอีกฝั่งนึงนะเพราะว่า ไอ้ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันอยู่อีกฝั่งที่ผมกำลังไปคือมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมก็มาที่ ถึง ห้วยแล้วนะแต่ผมต้อง <coughs> เดินล้อไปตาม ข้างๆห้วยเพราะว่าผมไม่สามารถเดินตาม ร่องห้วยได้นะเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะ สูงพอสมควรอยู่นะ ก็มีน้ำขังที่เน่าเหม็นเลยนะตรงเนี้ย ดูดิทุกคน เหม็นจัดเลย เดี๋ยวผมต้องหาทางเดินไปก่อนนะตอนนี้ ทุกคน เดี๋ยวผมขอ นั่งพักจุดตรงนี้ก่อนนะ ข้างห้วยนี่เลย ล้างหน้าล้างตาก่อน อุ๊ย เฮ้ย ตกใจหมดเลยคิดว่าอะไร หนามบนต้นไม้เกี่ยวหมวกตกเลยนะทุกคน นี่ทุกคน ผมเนี่ยต้องเดินตาม ห้วยนี้ไปเลยนะ เพราะว่าผมเจอทางลงแล้ว เนี่ยทุกคนที่ผมบอกนะ ถ้าผมเดินมาจาก ตรงนู้น ถ้าผมไม่เดินมาจากฝั่งเนี้ยนะ ถ้าผมเดินมาตรงเนี้ย ผมมีหวังเปียกแน่ ไปทุกคน เดี๋ยว ตกใจ เมื่อกี้เห็นปู ปูตัวเบ้อเร่อเลยนะทุกคน ผมเจอตัวอะไรไม่รู้แวบๆนะตรงนี้ ไม่เกาะคุณ มด เจอปลาทุกคน ปลาช่อนนะ เจอไหม อืม ผมไปดู อืม เจอไหมทุกคน ไปแล้วทุกคน หายไปแล้ว ผมก็ไม่ทำร้ายมันหรอกนะ ผมแค่ ให้พวกพี่ๆดูนะว่า มันธรรมชาติจริงๆนะ ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวผมขอนั่งพักอยู่ตรงนี้ก่อนเลยนะ หาที่น้ำเนี่ย สามารถล้างไม้ล้างมือล้างหน้าล้างตาได้นะ ปูผมว่าก็น่าจะมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ นี่จุดตรงนี้เลยทุกคน สบายมาก เย็นสดชื่นเลยนะที่นี่ ผมมาที่นี่ผมก็รู้สึกว่าหิวใจสุดๆเลยนะ และอีกอย่างคือ ผมอยากจะบอกว่าน้ำใสมากเลยทุกคน เจอไหมนี่ ให้ดูนะ เจอพื้นข้างล่างเลยนะ อืม ใช่ไหม น้ำใสน่าเล่นนะทุกคน แต่ ผมไม่มีเวลามาเล่นน้ำนะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันต่อ เดี๋ยวขอไปพักข้างหน้าตรงนั้นนะ หินเยอะมากทุกคน นั่งพักตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ไปแล้วข้างหน้า ขอนั่งพักจุดตรงนี้ก่อน อยู่กับธรรมชาตินี่ก็ดีนะทุกคน ว่าเดินทางต่อดีกว่าทุกคน ว่าอยู่นานไม่ได้นะ ทางที่ผมจะไปนะตอนเนี้ย เต็มไปด้วยต้น อะไรพวกเนี้ย เต็มไปหมดเลย ในอย่างถ้าทางนี้ไปไม่ได้ผมก็ต้องคงต้องขึ้นบกทางเดิมนะ ผมไม่สามารถลุยน้ำได้เพราะว่าผมใส่รองเท้าผ้าใบมันนะ ผมจะไปทางไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ยทุกคนตอนนี้ หาทางไปไม่เจอนะ ต้องเลาะข้างๆไปเรื่อยๆนะทุกคน ฮึบ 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 อืมหินก็ค่อนข้างที่จะลื่นเลยทีเดียวนะทุกคน เนี่ยผมถึงห้วยตรงนี้ละ ผมต้องเดินไปข้างหน้าอีกนะทุกคน ค่อนข้างที่จะเงียบสงบเลยนะที่นี่ ผมว่าผมต้องขึ้นทางบกแล้วทุกคน มันไปต่อไม่ได้แล้วนะ ผมไปต่อยังไงก็มีหวังเปียกแน่นอนไปทุกคน หาขึ้นทางบกก่อน ต้องกลับทางเดิมก่อนนะทุกคน ฮึบ ตกใจนึกว่าหมามุ้ย ถ้าโดนหมามุ้ยนี่ จบข่าวเลยนะผมเนี่ย โอ้ย ยากจริงๆลำบาก ผมว่าแล้วทำไมถึงไม่มีใครเข้ามาที่นี่ได้ง่ายๆเพราะว่าการสัญจรเดินทางเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะ โอ้ย ว่าผมหาทางไปก่อน ตอนนี้ ทางไปก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากเลย วนอยู่อย่างนี้แหละนะทุกคนไป หาทางไปก่อน หรือทางนี้มันจะเป็นทางไปทุกคน ทางแบบว่า นี่มากเลยนะทุกคน ปิดตายทึบเลยอะทุกคน นะผมขอตั้งสติก่อน ว่า มันต้อง ไปทางไหนนะ งั้นทุกคน ไว้ผม ไปเจอดีกว่านะผมจะถ่ายให้ดูอีกที ถ้าผมถ่ายไปเงี้ยยังไม่เจอมันจะทำให้พวกทุกคนเนี่ยน่าเบื่อ และเบื่อหน่ายเลยนะ นะทุกคน ไป ทุกคน ตอนนี้ ผมเดินมาก็ไกลแล้วนะแต่อีกอย่างรองเท้าผมเปียก ด้วย เจอไหมทุกคนผมต้องพับขากางเกงขึ้นเลยนะ ผมผมเดินขึ้นมาแล้วนะตอนนี้ ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆสะดุดตาผมเลยผมก็เลยขึ้นมาดูนะ ว่ามันจะเป็น สิ่งที่ผมคิดไว้หรือเปล่า ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ทั้งเสียงน้ำ เสียงจักจั่นเนี่ยร้องดังไปหมดเลย เดี๋ยวผมขอ เดิน ทางไปซุ่มดูก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขากางเกงลงก่อนนะทุกคนตอนนี้ก็ จะขึ้นบกได้ละ เดี๋ยวผมนะจะซุ่มดูก่อนนะ เพราะผมเจออะไรสะดุดตาผมมากเลย แต่ผมขอขึ้นไปอยู่ที่เงียบๆดีกว่าจะได้ พวกพี่ๆทุกคนจะได้ยินเสียงด้วยนะ จะเป็นคนดีหรือเปล่าอันนี้ผมก็บอกไม่ถูกมันบอกไม่ได้นะ ผมต้องเดินอย่างระมัดระวังนะทุกคน ก็ นะทุกคนเดี๋ยวผมจะซุ่มแล้วนะ คนเจอไหมนั่นที่ผมบอกอ่ะมันสะดุดตาผมตรงตอไม้ตอนั้นนะ เออ ใช่คนเดียวแบบที่เขาเล่าสู่ เล่าสู่ต่อ เล่ากันมาเรื่อยๆหรือเปล่านะเจอไหมทุกคน ตอนนี้เจอผมนะเพราะตอนนี้ แอบอยู่นะ อะไรวะ ทุกคนผมขยับเข้าใกล้อีกนิดหนึ่งนะทุกคน ลักษณะแปลกๆมากเลยนะ มันก็ฆ่าอะไร เตรียมอาวุธก่อนนะทุกคนเพื่อเป็นคนที่ไม่ดีนะ นะทุกคน อะไรอยู่นะ ทุกคน มันเขาเจอผมแล้วมั้งทุกคน อุ้ย ลุงลุงเขาเจอผม ยิงเขาตายเลยมันโยนมานี่เลย ลุงเป็นคนดีป่ะเนี่ยลุง ลุงเป็นใครลุงมาอยู่ที่นี่ได้ไง ลุงมาทำอะไรลับๆล่อๆที่นี่ ผมมาหาลุงนี่แหละ ลุงอาศัยอยู่ที่นี่เหรอ แล้วลุง มีของกินยังไงเนี่ย
กูจะมา มึงไม่เห็นเลย
แล้วที่นอนลุงอ่ะลุงนอนยังไง ผมไม่ได้เป็นคนร้ายนะผมแค่ มาหาลุงที่เขาพูดถึงกันมาหลายร้อยปีว่าลุงยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ลูกเมียลุงอ่ะ ไม่มี ลุงมาคุยกับผมหน่อยดิ ผมไปไม่ได้ โอ้ทุกคนเขาผมไม่ผมยัง ไม่อยากจะเข้าไปนะเพราะว่าผมก็กลัวอยู่เหมือนกันกลัวจะโดนตลบหลังแบบครั้งที่แล้วผมไม่เชื่อใจคนง่ายๆอีกแล้วเด็ดขาดเลย ดู ดูตามที่ลุงเขาอยู่นะมีแต่พวกไม้หักๆแล้วก็เนี่ยต้นไม้ ลุงเขาบอกเขานอนอยู่บริเวณนี่แหละนะทุกคนเจอไหมรากไม้แบบน่ากลัวจัดเลยนะ นอนไปได้ไงผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ลุง ลุงชื่ออะไรเนี่ย ลุงชื่ออะไร โอ้ทุกคน งั้นเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ไปด้วย นะถอดรองเท้าเลย นะขออนุญาตถอดรองเท้าแป๊บหนึ่งนะเอาขางเกงขึ้น จะรู้จักกันนะว่า เป็นคนดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวได้รู้เลยนะ ทุกคนเกิดเรื่องแล้ว ไฟแช็กตกน้ำทุกคน จบเลยทุกคนไฟแช็กตกน้ำ ลุง เดี๋ยวผมจะไปหาลุงกันนะ โอ้โหทุกคน อ่าเย็นมากน้ำ ลุงเป็นคนดีหรือเปล่าลุง ลุงเป็นคนไม่ดีผมก็พร้อมนะ ไม่วางจากมือเด็ดขาดเลย เดินไปก็ค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยในความล่าช้าด้วย นะ เปียกหมดเลยทุกคน เปียกหมดเลยนะ ลุงลุงชื่ออะไรผมมาตามหาลุงแล้วเนี่ย โอ้โหทุกคนดู ลุงเขานอนอยู่ในโพรงเนี้ยเป็นแบบ ไว้สำหรับนอนได้เลยนะ
ทำอะไรมาทำอะไรดิ
อะไรลุง
มาทำอะไรที่นี่
ผมมาหาลุงไงที่มีเขาเล่าสู่กันอะ
ต้องการอะไร
ว่าลุงยังมีชีวิตอยู่
เอ็งต้องการอะไร
ผมไม่ต้องการอะไรหรอกผมแค่อยากจะรู้ว่าลุงอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่า
เออนี่นี่มึงทำไม
ผมก็เลยมาหาดูว่า เพื่อมีคนบอกว่าลุง ไม่อยู่ที่นี่แล้ว อ่ะลุงอาจจะเสียชีวิตแล้วก็ได้
กูยังไม่ตาย ไม่มีอะไรให้กูกินเลย
ลุงอยากกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้กินหมด
ไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะมาหาใหม่เพราะผมก็ไม่รู้ว่าลุงเนี่ย จะดีกับผมหรือเปล่าหรือว่าลุงจะ ตลบทำร้ายข้างหลังผม ผมไม่ไว้ใจไง
เอาของกินมาด้วยของกิน
ไว้ลุงยังอยู่ที่นี่อยู่ตลอดใช่ไหม
เอออยู่นี่
ได้ลุง
ของกินมาด้วย
ได้แต่ลุงต้อง บอกความจริงกับผมก่อนว่าลุง ไม่ได้เป็นคนร้ายไม่ได้ทำร้ายคนอื่น
ไม่กูไม่ยุ่งกับใคร
อ๋อ
กูอยู่ของกู
เดี๋ยวอีกอย่างผมถามชื่อลุงลุงยังไม่บอกผมเลยนะว่าลุงชื่ออะไร
กูชื่อปืด
อะไรนะ
ปืด
ปื๊ด
เออ
อ๋อ ลุงปื๊ด ถ้าผม ได้ยินคนอื่นพูดว่าลุงปื๊ดทำร้ายคนอื่นเนี่ยผมไม่ไว้ชีวิตลุงไว้แน่
เออ
ผมจะมาตามล่าลุงถึงที่ตรงนี้เลย
ของกินมาด้วยของกิน
ได้ลุง โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมรู้ละว่าลุงยังมีชีวิตอยู่ที่มีใครต่อใครพูดถึงนะลุงปื๊ด ไปทุกคน เดี๋ยว ผมขอตัวปิดคลิปนี้ก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า
ของกิน
สวัสดีครับ
ของกินกูด้วย
ได้ลุงผมไม่ลืม ไปทุกคนเดินทางกลับเพราะว่าต้องเดินทางกลับอีกไกล